รอบุญเทียนให้เข้าไปทางนู้นก่อนถูกไหมต้องรอบุญเทียนไปนู่น บุญเทียนนี่ไปแล้วขนาดไหนโอ้โห ลุยแล้ว
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ถูกไหม แล้วนี่มันตีวันสงกรานต์
มาเรียงมาดิเรียงมาขึ้นมานี่ดิ มาหน้าเลยมา นี่แถวนี้แถวดิอย่าไปไล่หลังดิเอาแต่ดิแต่ดิ มาจากแถวเร็วห่างเลยห่างเลย มาเนี่ย หน้าหกนะเดี๋ยว
เอาแถวละ6 คนพ่อที่เหลือ
6 คน
ที่เหลือไปทั้งพี่เอา
นะ จำนวนก่อน เขาอีกสองเขาอีกสอง หกคนเร็ว4 5เอาไปคนนึง
ไปนั่น 7 8 8 6 48
9 50
13วันอะไรพฤหัสไม่มีเลยนะ
เพราะว่า29เขาถูกตี
เอาไม่
รู้เรื่องน้ำกัน
ผิดวันผิดวัน
ได้ขออนุญาตแต่ว่า
ขออนุญาตอยู่
พวกเซียนไก่ว่าพรุ่งนี้ด้วยไหมบอกเขาประกาศเลยไหมว่าพรุ่งนี้วันหนึ่งเนี่ย
ผิดวัน ผิดวัน
เพราะว่าเห็นตีน้ำมันตี
ก็เลยนัดกันมาตีเลย
ครับเห็นเห็นในโลกเห็นเต็มบนทางอยู่เห็นก็เห็นเป็น
นั่นเต็มอย่าบอกงั้นดิ ผมพูดกับห้วยเม็กอย่าไปพูดอย่างนั้น
แม่นห้วยเม็ก
อย่าไปพูดอย่างนั้นผมพูดกับห้วยเม็กเนี่ยผมตรวจด่านชุมชนตรวจอะไรอยู่อย่า
ว่าเป็นยังครับผมเมารถได้อยู่ครับผมคุยกับเพื่อนแล้วเมื่อกี้ ครับ
เอาดูไว้ดูข้างในข้างในข้างใน
ที่รถมายัง
นั่งรอนั่งรอ ดูเรียงเป็นแถวพอด เรียงเป็นแถวดู
ไม่มีเจ้าของไม่มีเจ้าของนี่นี่อันนี้เจ้าของไป
ของผมก็
ต้องเป็นของกลางหมดเลยแหละครับ
ไม่
ไปข้างในครับ
สามแถวครับสามแถวเร็วสามแถวแล้วปัดด้านหลัง
9 20 9 1
เอา
3
ครับ ไปนับ
25
6 7 8 9
10
เดี๋ยว
10เดินแถวตอนหนึ่งแถวตอนละหนึ่งไปทีละหนึ่งทีละหนึ่ง
11
ของทีละคนคน
12 3 13
14แถวตอนเลขหนึ่ง
27
ไปที่ไปไหน
28 29 32 ครบ
ครบอันนี้ชุดนี้ครบ
เอา
32นี่ไปก่อน